คำว่าตอนนี้ที่เกาหลีร้อนมากๆ ภาษาเกาหลีพูดยังไงง่ายที่สุด และครูเท่จะสอนภาษาอังกฤษควบคู่ให้กับพวกเราด้วย ขั้นตอนการเรียนกับครูเท่ง่ายมากก็คือ หนึ่ง ครูเท่จะอ่านออกเสียงให้คุณทุกคำทั้งประโยค และ สอง ครูเท่จะพาแปลทีละคำ พาคุณเรียนว่าคำศัพท์แต่ละคำในประโยคมันแปลว่าอะไร ทั้งเกาหลีและอังกฤษได้ควบสองภาษาเลย และขั้นตอนที่สาม คุณพูดตามออกเสียงตามแล้วเอาไปสื่อสารจริงได้เลยทันที รวดเร็วง่ายๆทางลัดแบบนี้เลย โอเคไหมอ่ะพร้อมเลยยัง ครูได้อ่านออกเสียงรัวยาวให้ทั้งประโยคช้าๆก่อนนะอ่ะหนึ่งสองสาม 지금 한국에 너무 더워요. 지금 한국에 너무 더워요. อ่ะทีนี้ออกเสียงตามครูเท่ 지금 한국에 너무 더워요. โอเคนะอ่ะพูดเร็วขึ้น 지금 한국에 너무 더워요. โอเค ภาษาอังกฤษทีนี้ It is really hot in Korea now. It is really hot in Korea now. พูดเร็วขึ้น It is really hot in Korea now. โอเคนะ ทีนี้เรามาแปลทีละคำว่าคำศัพท์ในประโยคแต่ละคำเนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้าง อันแรก 지금 지금 ก็คือ now แปลว่าตอนนี้ ต่อมา 한국 한국 คำนี้คำเดียวในวงกลมสีเขียว แปลว่า Korea หรือแปลว่า South Korea ก็ได้ แปลว่าประเทศเกาหลีใต้ ต่อมาคำในวงกลมสีชมพูนี้ โดดโดดเดี่ยวเดี่ยวออกเสียงว่า a a แปลว่า in on at แปลว่าที่ แปลว่าใน เป็นคำที่บ่งบอกว่าคำข้างหน้ามันเป็นสถานที่นั่นเอง โอเคเนาะ เวลาเราอ่านรัวด้วยกัน เชื่อมด้วยกันเนี่ย เราก็อ่านเชื่อมเสียงกันไปเนาะ กฎในภาษาเกาหลีมันมีอยู่แบบนี้ อ่ะเล่าให้ฟัง ครูเท่เคยสอนฟรีไปแล้วแหละ แต่วันนี้จะสอนอีก อ่ะ ถ้าคำข้างหน้า อีอึง อีอึง คือตัวกลมๆที่ครูทำสีเขียวไว้นี้ ถ้าคำข้างหน้า อีอึง มีตัวสะกด เราต้องอ่านเชื่อมเสียงกัน คำข้างหน้า อีอึง ก็คือในวงกลมสีชมพูนี้คือคำว่ากุก กุก อ่านโดดโดดเดี่ยวเดี่ยวอ่านว่ากุก แต่มันมีกฎพ่อกฎแม่ที่เราต้องใช้ตามในภาษาเกาหลีเมื่อกี้ ซึ่งครูได้พูดไปแล้วว่า ถ้าคำข้างหน้าอีอึงมีตัวสะกด เราต้องอ่านเชื่อมเสียงกัน ดังนั้นเราต้องอ่านเป็นกุเก เชื่อมตัวสะกดมาตรงนี้ให้เรียบร้อย โอเคนะ สรุป สามคำนี้ออกเสียงติดกัน รัวใส่กันออกเสียงว่าฮันกุเก ฮันกุเก แปลว่าที่เกาหลี in Korea นั่นเอง ต่อมา 너무 너무 ก็คือ really แปลว่าจริงๆ แปลว่ามากๆ ภาษาอังกฤษก็ so ก็ได้ many ก็ได้ a lot of ก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่บริบทเนาะ ตรงนี้ก็แปลว่ามากๆละกันอ่ะ ต่อมาคำสุดท้าย 더워요 더워요 เป็นคำคุณศัพท์ หรือเราเรียกว่าคำ adjective ซึ่งก็คือ hot แปลว่าร้อนในภาษาไทย โอเคนะ แปลรวมทุกคำแล้วนะ เรามาอ่านพร้อมกันอีก 지금 한국에 너무 더워요. 지금 한국에 너무 더워요. It is really hot in Korea now. It is really hot in Korea now. ตอนนี้ที่เกาหลีร้อนมากๆ หรือที่เกาหลีตอนนี้ร้อนมากๆ แปลเป็นภาษาไทยยังไงก็ได้ ขอแค่ให้ได้ใจความเดียวกันเหมือนที่ครูเท่พูดเมื่อกี้ โอเคเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนฟรีกับครูเท่แบบเนื้อหาเต็มๆ ผ่านไลฟ์สด ครูเท่จะพาคุณสะกดทุกคำทุกตัวอักษร สอนละเอียดกว่านี้อ่ะ อยากเรียนฟรี เข้าใจง่ายแบบนี้ เอาไปใช้จริงได้ไวแบบนี้ ก็ หนึ่ง กดไลค์เพจ สอง กดติดตาม สาม กดรับการแจ้งเตือน และก็ สี่ กดเห็นโพสต์ก่อน เพราะเดี๋ยวคราวหน้าครูเท่มาไลฟ์สดสอนฟรีคุณจะได้ไม่พลาด และสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้เข้าใจง่าย มีประโยชน์ใช้ได้ไวใช้ได้จริง ช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆเราด้วย และอีกหนึ่งอัน อันสุดท้าย ถ้าคุณอยากเรียนแบบนี้ฟรีๆอีก พิมพ์มาบอกหน่อยว่าชอบ พิมพ์มาบอกหน่อยว่าง่ายเนาะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้ครูเท่ไปแล้ว สวัสดีครับ